อันนี้เขาน่าจะประสานงานทางอินเตอร์คอมละในทางหมวกกันน็อกของเขาครับไปเงียบๆเด็กเก็บครับทางนู้น
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไม่ต้องส่องสว่างเลย มันปื้ดไปปื้ดไปไม่รู้ว่าปื้ดขาดหรือปื้ดกระจก
วิ เออมันปึ๊กอะไร
ได้สดๆมาครับของโคเดเวอร์ครับ
ครับ
ปลดก็เรียกปลดอิสระแล้วหนึ่งคันครับจะแต่งตัวกันยังไงครับ เชือกยังเก็บไม่หมดนะครับ
ครับ วินยังเก็บไม่หมดนะครับวินยังเก็บไม่หมดจะเอาทำยังไง อ๋อถอยเข้า
ถอยมาก่อนนะครับถอยมาก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ที่หลังนะครับ
ถอย ถอยเข้าฟรีนิดก่อนเก็บที่
ไม่เป็นไรครับส่วนใดส่วนหนึ่งรถยังอยู่ในรถนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งยังอยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ อย่างนี้ฟันธงได้อยู่ครับแต่ไอ้ที่จะไม่ได้ในกระเชือกนี่แหละครับ
วินครับวินครับ
วินนะครับ อย่างนี้เห็นอยู่นะครับส่วนใดส่วนหนึ่งของรถนะครับยังอยู่ในบล็อกนะครับ ถึงแม้จะเอาท้ายมาครับได้อยู่ครับแต่เชือกก็เก็บแล้วนะครับโอเคครับ คันแรกของต้นล้อโตครับมา standby แล้วครับเวลาดีครับ
ครับ
โคเดเวอร์คงทำหน้าที่อยู่ครับแทนหลักวินหลักเดิมครับเรียกเพื่อนแล้วครับ
เอาแล้วครับ
โคเดเวอร์พยายามไม่อยู่ระหว่างรถนะครับ
ให้เขาลากวินไปยังยังเหรอ
ลากลากวินอยู่ครับแล้วก็คันหลังน่าจะตกครับ คันหลังน่าจะตกมา
อ๋ อวินเขาอยู่ต่ำผมมองไม่เห็น
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์เครื่องยนต์สมบูรณ์วินสมบูรณ์ ตนเพื่อนมาด้วย รถตะกุยขึ้น
เฮ้ยอ๋อขึ้นแล้ว
ส่วนโคเดเวอร์คานขึ้น
โอ้โอ้โอ้
รถตะกุยขึ้นมาโคเดเวอร์เราคานขึ้นมาครับ
ฮะ
แหมแล้วคัดไซส์มาดีจริงๆครับไซส์เดียวกันด้วย
ระวังระวังกันด้วยครับระวังด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับด้านหลังมีรถมีคนอยู่นะโอ้โหไวครับโคเดเวอร์
ด้านหลังนะครับ
เรายิ่งจะบอกว่าเมื่อกี้มันมากันเงียบเหมือนมันประสานงานกันดีมาก
ครับ ระวังกันด้วยครับมองไม่เห็นนะระวังคอลิเวอร์ด้วยครับ โอเคครับ
แปด ด้านหลังน่าจะเพียงพอนะครับ
ครับ
โคเดเวอร์อยู่บนรถนะครับ โอเคครับไวจริงครับผมยอมรับเลยครับแต่หวาดเสียวไปนิดนึงครับ แต่นั้นประสานงานดีๆนี่เห็นไหมเขาเขามีอินเตอร์คอมประสานงานกันอยู่ทางโทรศัพท์ของเขาทางหมวกกันน็อกครับดังนั้นเนี่ย มันก็จะง่ายไม่ต้องตะโกนบอกกันอย่างนี้นะครับ แต่ประเด็นคือช่วงถอยรถเนี่ยในโคเดเวอร์เขาไวจริงครับ
ครับ
อย่างนี้ออกแบบจะถอยหรือจะตั้งลมต่อยตรงมาเลย
จะเอายังไงเขาจะเอายังไงดีเนี่ยเขายังนึกไม่ออก
มัน
เขายังงงอยู่
ก็อยากจะถอยเนี่ยแหละครับแต่บังเอิญว่ามันไม่ตรงครับต้องบอกกันเองครับต้องบอกกันเอง
อ๋อถอย เฮ้ยระวังเฮ้ย
ผมก็บรรยายไปตามเกมนะครับแต่เรื่องของของหลักเกมต้องบอกกันเองนะครับ
ตามเกมครับ เขาต้องบอกกันเองเขาจะเอายังไง
เราจะช่วยบอกกันได้ที่แต่เสียงที่ผมมันต้องบรรยายอยู่ก็คงต้องบรรยายอยู่นะเดี๋ยวจะว่าทำไมเราเสียงดังแล้วเขาไม่ได้ยินจริงๆครับต้องบอกกันเองครับ
ครับครับ
เอาละครับ
เออ
แหมสิ่งที่ทำมาตอนนี้ชักขนเห็นหมด อ่าไปบอกลายครับไปบอกลายต้องบอกกันเองครับไม่ได้ยินแล้วครับ อ่าไปได้ครับ
ไปได้ครับ
เอาแล้วครับ คนคนนี้ที่อยู่บนรถนะครับต้องพ้นนะครับต้องพ้นนะครับอ่าพ้นครับโอเคทุกคนอยู่บนรถเคลียร์ครับไปได้ครับคนว่าไปได้
พ้นแล้วครับโอเค โคลิเวอร์ไป
คนว่าไปได้ครับคนว่าไปได้ปรากฏเวลา ไปกดเวลาแล้วครับ อีกคันหนึ่งหันหัวออกอีกคันหนึ่งหันหน้าเข้าอีกคันหนึ่งหันท้ายเข้าอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้จะไป พี่เผือกไปไล่โคลิเวอร์เขาไปได้ไปได้เขาไม่รู้ไปไหนน้องเขางงเลย
ครับผม